สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดีซีทุกท่านพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็อยู่ในรถเนาะ กำลังเดินทางเอาเอาเอา กำลังเดินทางเข้าเมือง พาน้องน้อยไปหาหมออีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดเรียบร้อย
ประจำน้องลอย
คลินิกประจำเลย เป็นคลินิกประจำแล้ว
นี่บอกกัน
เอาไว้อยู่บ่
โดย อืม อืม ดูหัวเลย
อืม
เอาผู้หนึ่งบ่อยู่บ่
อันนั้นลูกเรา
เออ หมอใหญ่เนาะเนาะ
อยู่
ไปสวรรค์
มัน
เพิ่นซักยาไปแล้วไดซักยาดีเจ็บท้องอีกจักซักยาจังไดเขาเจ้ามาซักให้
อยู่บ้านนะ
แม่น
ตักแล้วเข็มหนึ่ง
เป็นอะไรน้องลอย
คือยังมากวดแต่ละ
บ่แบบมันบ่เซาเด้
มันก็เศร้า
มันบ่เซาแบบซักไปแล้วยังเจ็บท้องคือเก่าไปนี่นะ ก็เลยมาพามาบัดเพิ่นเมื่อย
ตั้งตั้ง เจ็บ
เออ
เอาเข้าไปโลด บอกเพิ่นเด้อเจ็บแนวใด
เจ็บอะไรก็บอกเพิ่น
สี่สี่คนเจ็บ
ร้อย
นี้ เจ็บนี้
ที่
ทางนี้ ทางนี้ก็เจ็บ อยู่เทิงนี้ อยู่เทิงนี้เจ็บอัน มันเป็นอันเล่าขึ้นมาเนี่ย ก็พอ
กระเพาะบ่
แล้วก็
เจ้าอย่ากินเผ็ดเด้อบาดนี่เพิ่นกินเผ็ดหลาย
อยากกินเผ็ด ท้องนั่ง มันยืนมันแบบลักษณะมันยืนมันแหนนเนาะ บริแหนนแต่มันยืนคือ
ก้าวท้องบ่เขาแต่ก้าวท้อง
เวลาไปทายนี่มันเป็นอันนั้นเป็นชั่วโมง
เออมันบิดนะ
ท้องบิดท้องบิด
ว่าจะได้สิซักยาบ่หรือว่า ปวดอะไรนะคะ
ซักก็ซักคันมันเศร้าแบบว่าบอกเจ้าไว้นะบอกว่ามันซักไปแล้วแต่บ่เศร้าแบบว่า ยังคือเก่านะ
ไปเศร้านี่นะ
นั่งอยู่นี่แหละเจ้านะเจ้าหน่อยมาเจอเข็ม
ฉันหัวอีกแล้ว เป็น
บ่ต้องญาติบ่ต้องญาติ
เอาน้ำ
คอยก็สิคอยก็เสียหน้าคือกัน
ใส่น้ำเกลืออีกว่าถามเราด้วย
ใส่บ่อน้ำเกลือ ใส่
เราเมื่อยเลย
อ่า เดี๋ยวหมอมาบอกเพิ่น ซักแล้วเราก็จะได้มีแฮง
เมื่อยยังเมื่อยอยู่บ่
โดย
อ๋อเรายังเมื่อยได้เพราะว่าอาการน่ะมันเมื่อยแบบมันถอกท้องเนาะมันเมื่อยเด้
ท้องท้องมันแบบว่า มันเสียเหือฮะเสียเหงื่อหลายหั้นแหละแบบมันก็สิเมื่อย แฮงดีเราถ่ายดุๆแฮงโอ้ย
ไปเข้าห้องน้ำดูบ่
โด
อ๋อแป๊บนึงไปแป๊บนึงไป
คน
โด
คนที่แข็งแรงนี่คือเฮาน่ะก็ยังเมื่อยก็ยังว่า คอยขยันเพิ่นขยื่นเพิ่นเนาะ
เฉพาะหน้าตายังซีดเพราะว่าเราเห็นหน้าตาเช้านี่มันแปลก
แบบ มีโรคประจำตัวเนี่ยบัดนี้คนก็บ่ค่อยแข็งแรงแฮ่งเมื่อยเข้าไปตื่มอีก
อืม
แม่นหยังก็
หน้าตาแปลกอยู่นั่นน่ะ หน้าตาว่ามีเลือดว่ามีหยางเลย
สู้ เช้าแล้วกกาวท้องนะ เช้าแล้ว
ยัง
ยังบ่
ยังอยู่
มาเป็นช่วงเนาะ
โดย สักหมูแคมนะลูก
ใส่บ่นาง
ใช้เราแบบใช้
ใส่ถึง
สักหมูแคม
ฮะ
สักลายหรือลายลายโลดอย่าชักเข็มเดียวเสร็จจน
เพิ่นสิใส่น้ำเกลือนำ
บ่บ่
ตาตาตาติดลง
บ่เกินเข็มเดียวดอก เขาซักใช้เช้านี่ซักก้นนี่คือกัน
โดย
อืมแต่ว่าซัก บ่ได้ซักก้นนะเนาะส่วนหลาย เจ็บท้องพี่น้อง
เอาก็ไปนำไหมโอ้ ไผ
บ่เอาลาวนั่นน่ะโอ้ย
เพิ่นก็ว่าเจ็บท้อง
เอาน้องลอย หน้าตาน้องลอยแปลก สิกินมักแตงได้อยู่บ่มื้อนี้บ่ให้กินดอกมื้อนี้นะ
เจ็บท้องเขาบ่ให้กินอันนั้นกระเพาะกระเพาะแบบนี้
อืม ปานนั้นยังกินดีก่อนเด้อ อืม ดียังกิน กินบัดสิตึงนี่ได้จัง ยันกินแล้วมันตึงนะ พาเพิ่นมาหาหมอเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดโรงหมอ คลินิกนะบ่แม่นโรงหมอ ที่เพิ่นเคยมาฉีดมาซัก
มื้อนี้หมอน่ะบ่อยู่แม่เพิ่นอยู่หมอใหญ่อยู่มื้อนี้
อืม
หมอน้อยบ่อยู่ สิว่าสิซะลูกสาวเพิ่นน่ะหมอน้อยอันนี้หมอท่านหมอใหญ่
แม่ว่าเพิ่นเพิ่นเป็นหมอหมดเฮือนของเราอยู่กันลูกเขยก็เป็น
เป็นแม่เพิ่น
แม่เฒ่าก็เป็นลูกพระ ลูกสาวก็เป็น
เอามามามื้อนั้นมาเจอแต่แม่เพิ่นเอามา ถามว่าจะซักแล้วบ่บ้าข้อยแฮ่งหมอใหญ่แล้ว
เคยชักน้ำลายจักเทื่อนังล่ะ
สักเองเลย
เคยชักน้ำลายเรื่อยๆ
แม่นี่ได้
โดย
อืม
ใส่น้ำบ่
เพิ่นเมื่อยเด้
นี่ยังเจ็บอยู่ว่าท้องหั่น
ยังเจ็บอยู่
ใส่รถให้มันเซาไว้ไว้
แม่ เพิ่นยังเจ็บท้องอยู่
จืดๆเลยนะ
หน้าจืดอยู่มื้อนี้แปลกๆหน้าซีดไปหมดเลย
หน้าซีด หน้าซีดหน้าเหลืองหมดเลย
เจ็บแฮงกันบ่ แหมเขาบ่บอกบ่เว้า เจ็บก็ว่าเจ็บโลดว่าเจ็บแฮงว่าสิ
คน เราเป็นคนที่บ่ปาก <laughs> เว้ากันซื่อๆได้อ้ายเอ้ย
อืม ว่าเจ็บก็เจ็บโลดสิเป็นหยัง เพิ่นบ่ให้ดอก นี่มียาอหย่างยาสตินี่วะเพิ่นกิน กินยาอีหยัง อยู่เฮือนนั่นน่ะ
ยานี่แหละยาสตรีนี่แหละที่ซื้อไปให้เพิ่นกินแม่นแม่น
ยานี่บ่ บ่นี่นี่บ่
บ่เป็น อีหยังนะ
คือว่า
ยาสตรีหยัง
บ่มันมีอยู่ครับเราตั้งของเราก็มีคือกัน
หมดแล้วบ่บ่ได้ซื้อไปให้เพิ่น
ยังยังยังขวดหนึ่งบ่น้องหลา
ยังเหลือขวดหนึ่ง
ยังเหลือขวดหนึ่งยาสตรีซิงเหเด้เพิ่นกิน
เออสิได้สิเฮ เออซื้อเพิ่นอยู่เป็นขวดสองขวด
ซื้อแต่ยาที่เจ็บท้องไปไว้
เอาแต่ยาดีเจ็บท้องบ่เออแล้วแต่เอื้อย
เออ
ซื้อ
ว่าล่ะ
นั่นเด้
ซื้อไปไว้นะ
เอื้อยว่าสิเอาหยังก็
เวลาเจ็บมันกิน
บอกมา
แบบเจ็บท้องเพิ่นบ่กินยาแบบนี้บ่เซาเด้คือบ้านเฮานี่
แม่แหล้วกินยาแล้วกินแต่ยาฮากมันบ่ฮู้ได้ว่ามันเป็นพยาธิอิหยังเฮา
แม่นนะ
กินมันก็บ่เซาเทื่อแหล้วบ่คือยา เฮานี่เด้
หิวข้าวอยู่บ่
กินข้าวบ่กินหยังบ่สิซื้อให้นี่
มีแต่อยากกินแต่หมักแตง
กินแต่บักแตง โอ้ย
เจ็บท้องอยากกินหมักแตง
กินแนวอื่นบ่ได้บ่เหรอ
เป็นพวกนมพวกหยังเพิ่นก็บ่กล้ากิน
ยันพิษได้อ้าย
ย้านพิษกรรม
โอ้แฮ่งดีเลยกินนมน่ะเอาสิซื้อนมให้กินนี่
เพิ่นบ่กินเด้
ฮะ
บ่กล้า
บ่กล้ากิน
กินนมบ่
กินบ่นม
ไปซื้อให้นมมันบำรุงเจ้าหั่น
เล็ก แลคตาซอยอิหยังแบบนี้เด้
นม บ่นมมันบำรุงเด็กน้อยพร้อมอย่างนั้นนะเจ้ากินแล้วมันนมแอนมัมบ่นมหยัง
นม แอนมัม
แม่นบ่
แอนมัมแม่น
เออเดี๋ยวข้อยซื้อมาให้เด้อเพิ่นก่อน กินนมไปเนาะเจ้ากินแต่ยาบ่กินข้าวกินน้ำมันก็บ่แข็งแรงเด้
อืม
เพราะว่าเราบ่แข็ง
ใช่แล้ว
อิ เดี๋ยว
อดเอาอดเอาจักหน่อยก็เบิด
เออ อย่าเจ็บเลยเด้บัดนี้ มันเป็นหายโนอย่าเจ็บ
น้ำตาไหลไอ้ใส่น้ำเกลือเพิ่นน้ำเด้อ
เออใส่น้ำเกลือใส่แล้วยาเขาเลยมาดี
เป็นยังไงคือคอยคานแท้
น้ำตากลับหน่อย
น้ำตา สิให้อะดิ
จักหน่อยก็เศร้าจักหน่อยก็เศร้า
เออ
อดเอาอย่าพาลูกอย่าพาลูก
เราเจียเรา
เจ้านอนเบิ่งก่อนก็ได้เจ้านอนก่อน
นอนพักผ่อนกัน สิให้นะ
นอนก่อนนอนก่อน
ให้เจอ
เออเหรอเอาเมื่อเพื่อน
เจ็บแหงบ่น้องไหลกันให้ ฮะ
อย่าไปจี้อะไร
เจ็บจนให้ ได้
เป็นไรใครแน่บ่
โดย
อืมนอนนอนนิ่งๆนอนนิ่งใจเขาติงมัน
อืม ชักยาหลายก็แขะได้เนาะคนเรา
ถ้าแบบ มันยังเจ็บแล้วจะนอนอยู่ซื่อๆก่อน
อืม
นอนอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งมันก็สิเศร้า
แม่นแล้ว เจ้าตีงได้เนาะ
เหยียดลงเลยเหยียดลง เออ ไปซื้อนม แม่นแม่น
ซื้อนมมาบำรุงแม่ บำรุง ลูก
เป็นได้
เจ็บ
น้ำตาจะไหล
เจ็บบ่ เจ็บบ่
รอสิ
อี ลายกี่มาชักจิวลงได้เถอะ ดีเลยพอ
เป็นในไหนกัน
เราว่าพอสักตับมันดีเลย
จักตับดีเลย
ไม่
เศร้าเลยจะบ่เจ็บนะ
เศร้า
เช้าเลย
โอ้เศร้าเลยยังเจ็บหมองเจ็บหมองแทงซื่อๆโอ้
โดย
อืม
ยาดีอ่ะดิเนาะ คลินิกเจ้านี่ยาดีอ่ะดิเด้คลินิกประจำตอนนี้
ชักปุ๊บ หายปั๊บเลย
ซักปุ๊บเศร้าปั๊บโลด
โอ้ ดีน้องลอย
บ่แม่นแพทย์ประจำแล้วซักแล้วบ่เศร้าเนาะ
โดย
สุดยอด
เป็นอะไร
เป็นยังไงหัวนะ
คัดขาคัดสะโพก
โดย
น่ะอย่าพอเออ
อืม
นอนนิ่งๆนิ่งๆเจ้าจะตีน
คนแห่งกระดูกหลาย <laughs> มีแต่กระดูกบ่มีซีน
อยู่นิ่งๆข่อยยังคิดเงาะอยู่
ถือว่าลาวในมือเบาสุดเลย
ซักยังบ่เคยซักกับเรา
ซักอยู่เลยมือเบาสุดเลย
ซักแต่กับลูกสาวเรา
เราเกาเกาเกาแป๊บนึง
เออเจ็บมื้อเช้านี่ซักทางใดซะซักข้างเดียวกันบ่
ข้างเดียว
ห่วยเจ้าละบ่เปลี่ยนข้าง
จะบ่บอกเพิ่นเนาะ
เจ้าบ่บอกเพิ่นว่าอ่ะซักซักข้างนี้เฮาซักไปแล้วมื้อเช้านี่ ทีหลังจะบอกเลยมันนั่นน่ะ มันออกเขา
เจ็บนะ
ข้างนี้ก็เจ็บ
ดู
เจ็บ
เจ็บเบิดสอง
ดู
มันจะสักยา ยาดีพอเล็กทอง
แล้วก็
ตามมา
เจออีกเข็มบัดนะ รับแล้วบอกคนหน่อยนะ อืม
เอานมมาแดง
เออนมงัวนี่
หัวแดงบ่
จะกินนี่นี่มันดีตัวเจ้าแล้วลูกเราก็กินนมอ่ะกินนมเราอ่ะ
กิน
กิน
เออกินอันนี้ลูกเจ้าก็ได้กินน้ำนี่เอากิน
ลองกินน้ำด้วยหาง
หมอ
เพิ่นบ่กล้ากิน
บอกกล้ากิน
เอาบ่กล้ากิน ผมซื้อมาให้เจ้าบ่กล้าลายนี่นะกินแม่
เพิ่นบ่กล้ากินเพิ่นย้านผิดกรรม
บ่พิษอันนี้มันบ่สีพิษ นี่ถามหมอถามหมอหมอก็ว่ากินได้หั่น
จ้าเถอะกินโลก
กินโลดนาง
จะบอกเรากินไม่เอาไป
เพิ่นย้าน
เรายานนะ
หมอบ่ต้องยานกินโลก
บอกจะบอกเมียเจ้าเมียเมียเจ้าฟังเจ้าให้เรากินรถ
กินโลก
บอกภาษา
กินโลกนะกินเดี๋ยวนี้โลก
เออแล้ว
ก็หมออยู่บ่เป็นหยังดอก
กินแล้วเศร้าเย็บท้องรถ
นมงัวแดง
เอาเอา
กินเลยเจ้าสิได้มีแฮงดี
อยู่กับหมออยู่
อยู่กับหมอ
คันพิษมากับหมอซอยได้ เอา
กินนี่บำรุงลูกเจ้าพ่อมหั่นน่ะลูกเจ้าก็แข็งแรงพร้อม
ลุกลุก
ลุกลุก
นมงัวน่ะนมงัวสดๆน่ะบ่ได้มีสารพิษนะ
เขย่าเขย่าก่อน ให้มันแตกก่อน
ต้องให้เราได้
เวลาสิกินเขย่าบัดนี้เด้อ จะกินจังอันนั้น
บ่ได้ขมได้อย่างดอกกินรถ
เราบ่กล้ากิน กินโลด
ยังกินโลก
อืม
ดูกิน
กินมันอย่างสิมีแฮง
เนี่ยเป็นเนี่ยมันบ่ได้มีรสชาติอย่างกินรสกินแล้วก็มีแฮง
เป็นยังไง
กินกินมันนั่นเออ คือนมลูกเจ้าหั่นแหละรสชาติกัน
บำบำรุงบำรุงร่างกายเจ้า
ลูกเจ้าก็กินได้เนี่ยลูกเจ้าผู้น้อย
คนน้อยนี่ก็กินได้ตัด
กินได้
ผู้น้อยก็กินได้คันบ่มีนมผงของนี่ปีเสกของมัน
อืม แพงได้นมมันไหน
มันบ่มีอันแอนมัมมันมีอันนั้น
แอนมัมนะฮะซื้อยะ ต้องเข้า
เมืองเนาะ
แม่น บ่บ่ค่อยมีดอกหันขาธรรมดา
เราสิบ่กล้ากินนี่ก็ซื้อ
ตัวนั้นแหละแฮงบำรุงดี
แม่น
เพิ่นหาบ่กล้าเด้
มีแต่ย่านพิษอย่างเดียวได้อ้ายกินหยังก็ย่านพิษ
น้ำทรงน้ำส้มมื้อน่ะซื้อให้บ่กิน
เงินน้ำส้มบ่เป็นตากิน แต่อันนี้กินรสบ่เป็นหยัง มันบ่ได้มีสารกันบูดหยัง
อืม เป็นจั่งใดแซ่บบ่
นี่ได้ไข้ขึ้นบ่เซาเจ็บคอแล้วบ่
ดู เซาแล้วซักเข้าไปเข็มเดียวเซาเลยว่าซั่น
โอ้ยอยากแก้ปวด
ไปใส่อยู่นอก
ซักปึ๊บเซาปั๊บ
ถือเอามันนั่นน่ะ
ไป
เอาไปกินน้ำมันเอาไปกินนั่นเมื่อท่าน
ดูดให้มันเบิดดูค่ะ ไหวอยู่บ่ ไหวบ่
บ่ไหวก็ต้องไหวเด้
หูดเอา
มาถือมา
ดูดกินมันเบิดโลดกะทิมันใส่นั่นก็ดี นี่นั่งนี่
เออนั่งแล้ว ได้กินเลยติดใจได้ป่ะ
บ่ติดดอกเบิ่งคนน่ะบ่ติด
ติด เพราะว่า
นมจืด เมื่อเมื่อเมื่อนั่นอยู่เพื่อนคือเก่าหรอปะ
มาเสียบอยู่เรือนมาเสียบอยู่
เสียบอยู่เพื่อน
เพิ่นเอาแฮะแฮะมาเสียบอยู่เฮือน
เอานั่นไปให้
ใส่เส้นเนาะ
เจ้าเบื้องใหม่บ่
ใส่เบื้องไม้
ใส่เบื้องไหน
แต่เบิ่งได้นะ
ใส่ อันนี้เบื้องเบื้องในประจำแล้วก็เปลี่ยนเบื้องเบื้องใดจะใส่ประจำ นี่ใส่เบื้องนี้บัด หรือว่าเบื้องถนัดบ่
บ่ได้หรอกบ่
เวลาเจ้ากินข้าวจะกินข้างได้จ้ะ น่ะ ก็ต้องใส่ข้างนั้นมันสิกินยาก
ใส่เข็มหลอกไปหาหมอเลย
เออเออหลอก หลอกไปจับ
เพื่อจะกินข้าวยากเด้
อืม
กระเพาะขึ้น
นี่มันตัด ของดีแต่ยาออก
ของดี หากระใส่บ่ของดีนะ
เพิ่นเด้อ
บ่เพิ่นบ่ได้เป็นไส้ติ่งหมดได้หมอ
บ่กระเพาะแล้ว
บ่เป็นกระเพาะอันบ่ฮะกิน
กินกินเผ็ดหลาย
กินตำบักแตงหั่นน่ะ
กินแต่เผ็ด
มัดไว้ทางนั้น เจ้าหน้าที่จะมีแผลแล้ว
อย่างนั้นนะของดี
โอเคพี่น้องเอ้ยเอาไปจะได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ ขอบคุญขอบคุณที่เบิ่งมาชมเด้อลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เนาะ ช่องทางติดต่อก็ ช่วยเหลือก็บ่าวลาวพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อ
ยาเม็ดนี่เพิ่นบ่กินแล้วเนาะย่านเลยย่านเป็นพิษแล้วเนาะ
ทางเฟซทางไลน์ติดต่อมาเนาะใครอยากช่วยเหลือ ไปแล้วพี่น้องสบายดี เสียบแต่เข็มจนว่านั่นเลย อืม